สิบห้า ข้อคิด ที่ทำให้คุณไม่ต้องทำงานไปทั้งชีวิต ฟังให้จบนะครับ คุณอาจไม่ต้องทำงานทั้งชีวิต ถ้าเริ่มคิดเหมือนคนที่เข้าใจเงินและเข้าใจตัวเอง หนึ่ง เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเครื่องมือ คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงิน แต่คนฉลาดใช้เงินทำงานเพื่อตัวเอง สอง อย่าแค่หาเงิน ให้สร้างสินทรัพย์ รายได้หมดไปทุกเดือนคือวงจรหนี้ แต่รายได้ที่เกิดซ้ำโดยไม่ต้องทำเพิ่มคืออิสรภาพ สาม ลงทุนในความรู้ก่อนลงทุนในหุ้น คนที่เข้าใจเกมจะอยู่รอดแม้ตลาดล้ม แต่คนที่เดาเกมจะเจ็บทุกครั้งที่ตามกระแส สี่ ทำงานเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่ออยู่รอด เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้จะกลายเป็นสิ่งที่เลี้ยงคุณในอนาคต ห้า สร้าง connection ให้เก่งกว่า competition คนรวยไม่แข่งกับใคร แต่เขาเชื่อมโยงกับคนที่เก่งกว่า หก คิดแบบเจ้าของไม่ใช่พนักงาน พนักงานคิดวันจบงาน เจ้าของคิดวันขยายงาน เจ็ด อ่านทุกวัน ฟังทุกวัน คิดทุกวัน ความรู้สะสมจะกลายเป็นทุนชีวิต แปด มีรายได้หลายทาง แม้ทำทางเดียว คนฉลาดสร้างระบบให้เงินไหลมา แม้ตอนนอน เก้า ใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะ ไม่ใช่เหนือฐานะ เพราะอิสรภาพเริ่มจากการไม่ต้องอวดใคร สิบ ตั้งเป้าแบบมีแผน ไม่ใช่แค่ฝัน คนส่วนใหญ่มีความฝัน แต่คนที่รวยจริงมีตารางเวลาในฝันนั้น สิบเอ็ด อย่าหนีความเสี่ยง ให้บริหารมัน ทุกการเติบโตเริ่มจากการกล้าเสี่ยงอย่างฉลาด สิบสอง เวลาแพงกว่าเงิน อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่พาคุณไปข้างหน้า สิบสาม ให้เงินต่อยอดความคิด ไม่ใช่แค่ซื้อของ ของใช้หมดค่า แต่ความคิดสร้างค่าใหม่ได้เสมอ สิบสี่ อย่ากลัวเริ่มช้า จงกลัวไม่เริ่มเลย ทุกคนเริ่มจากศูนย์ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเริ่มจริง และ สิบห้า ใช้ชีวิตเพื่อสร้างระบบ ไม่ใช่ใช้แรงตลอดไป เพราะสุดท้ายแล้ว อิสรภาพไม่ได้ได้มาจากการทำงานหนัก แต่มาจากระบบที่ทำงานแทนคุณ จำไว้ว่าชีวิตที่ไม่ต้องทำงานทั้งชีวิต ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากวิธีคิดที่ถูกต้อง เริ่มเปลี่ยนวันนี้ แล้วอนาคตจะเปลี่ยนตาม